สวัสดีครับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนําเตาทําขนมครกนะครับขนมไข่ขนมครกสิงคโปร์หอยครกบ้าบินครกนะครับเป็นรุ่นสเตเลสสองหัวเตานะครับเราใช้สเตลสเตลเลสเกตดเอนะครับแล้วก็ด้านล่างนีจะมีคานร,รับนะครับมีกล่อง คารับเป็นสเตเลสนะครับทำให้ทนทานแล้วใช้โดนความร,ร้อนแล้วก็ไม่ยุบนะครับเราใช้สเตเลสเกรดเเลยนะครับดูรายละเอียดจากคลิปนะครับเราใช้เตาเกรดเด้วยนะครับเดินสายด้านหน้าอย่างสวยงามและก็ทนทานนะครับชมคลิปก่อนนะครับ ก่อนตัดสินใจนะครับแล้วก็เรามีบริการหลังการขายนะครับก็โทรเข้ามาตามเบอร์ข้างล่างนี้นะครับติดต่อได้นะครับช่องทางทางติดต่อทาง facebook ทาง l ล n e ทาง youtube นี่แหละครับติดต่อได้นะครับชมคลิปนะครับถ้าสนใจก็โทรสั่งซื้อได้เลยนะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับสวัสดีครับร้านตลาดไถแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปทดสอบก่อนส่งนะครับ เป็นเตาขนมครกรุ่นสแตนเลส2หัวเตานะครับก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับที่อยู่จังหวัดลำปางนะครับก็ได้ดูคลิปก็สนใจเตาทำขนมครกนะครับเห็นงานของร้านตลาดไทยแก๊สแล้วทำแข็งแรงและก็ทนทานนะครับใช่ครับเราทำเราใช้โครงเตาเกรดเเลยครับโครงสแตนเลสเนี่ยนะครับเราใช้โครงเตาเกรดเนะครับทุกอย่างก็ใช้เกรดเหมดนะครับ รุ่นนี้ประกอบด้วยฝาปิดนะครับแล้วก็ลูกค้าขอเป็นขอเป็นเ,เป็นเบ้าตาไก่นะซึ่งเบ้าเนี่ยนะครับเราสามารถทางลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาตาไก่หรือเบ้าที่นี่น้ําหนักเบาเพื่อไว้สําหรับล่อนนะครับแต่สําหรับแคะนะครับก็ใช้ตาไก่หรือจะล่อนก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ของตาไก่น้ําหนักมันจะหนักหน่อยนะครับเพราะว่าเนี่ย เบ้าจะสวยนะครับจะตื้นปากฟางแล้วก็ตื้นทําให้กินแป้งน้อยนะครับตัวนี้นะครับตาไก่ <c oughs> จะเอาตาอื่นก็ได้นะครับมีแผ่นกระจายความร้อนนะครับเราทําจากเหล็กแผ่นนะครับไม่ใช่สังกะสีนะครับแผ่นกระจายความร้อนแล้วก็เตาเตาซีตาไก่เหมือนกันครับตาไก่นะฮะใช้ไถตาไก่เหมือนกันครับฮะ ก็มีเบ้าตาไก่นะครับเป็นอันนี้เป็นคู่นะครับมีแบบ1หัวเตา2หัวเตาแล้วก็3หัวเตา er, นะครับ4หัวเ <1 S 2> <5 S 1> ตา1หัวเตาเลือกได้นะครับคุณลูกค้าเลือกได้อันนี้เราจะมาดูรายละเอียดต่างๆนะครับเดี๋ยวลองไฟทีหนึ่งนะครับเรามีหัวปรับสายนะครับแล้วก็เป็นวาล์ยกนะครับวาล์ยกนี่สังเกตง่ายนะครับคุณลูกค้าวาล์ยกประโยชน์วาล์ยก เนี่ยสำคัญมากนะครับอย่างนี้ให้รู้ว่าปิดนะครับจะไม่สับสนเวลาเปิดก็ดึงมาหาเรานะครับถ้าสมมุติว่าเรามาดูอ้าวตอนนี้ปิดอยู่นะครับก็ปลอดภัยแต่บางทีเรามาดูปุ๊บอ้าวเปิดอยู่เราก็อย่าเพิ่งเอาปืนยิงนะครับเดี๋ยวแก๊สมันจะรั่วตรงนี้แก๊สมันจะกระจายทั่วนะครับก็ประโยชน์ของวาวโยกจะดีอย่างนี้แล้วก็เป็นทองเหลืองด้วยเดินสายด้านหน้านะครับด้วยาสายแก๊สท่อทนแก๊ส ทนน้ำมันนะเกรดเอเลยนะครับเดินด้านหน้านี่นะครับสวยงามไม่ต้องไปโยงข้างล่างให้เกะกะเลยนะครับส่วนมาดูโครงเตานะครับไอตัวนี้โครงเตานี่เราจะไม่เหมือนยี่ห้ออื่นนะครับที่ว่าดูยี่ห้ออื่นทำไมมันถูกกว่าของตลาดไทยแก๊สทำไมแพงนี่นะครับด้านล่างนะครับเราทำสเตนรเลสหนานะครับสังเกตนะครับเราจะมีโครงสเตนรเลสอีกอันหนึ่งนะครับประกบด้านล่างนะครับตลอดแนวตรงนี้นะกันอะไรครับ การความร้อนที่เกิดจากการเผาไหม้ถ้าไม่มีตัวนี้แล้วนะครับมันจะยุบน่าจะยุบลงมายิ่งเป็นสเตลเลตเกรดนิ่มๆน,นะครับยิ่งยุบง่ายขึ้นนะครับแล้วก็มีคานในี่คารเหล็ก คาเหล็กประกบอีกทีหนึ่งเพื่อจะยึดเตาเนี่ยแหละครับตัวนี้สําคัญนะครับเราจะมีทุกรุ่นเลยนะครับ2หัวเตา3าหัวเตาเราจะมีคานสเตเลเลตตัวนี้คอยรับน้ําหนักการเผาไหม้ของเตาถ้าไม่มีนะครับอพอเราใช้นานๆนะครับพอเปิดไฟยิ่งสเตตลเลตบางๆนี่ครับมันจะแอนตรงกลางเลยนะครับเราก็ทําป้องกันเอาไว้เพราะสตเตลเลตแล้วหนาด้วยพอหนาแล้วเราก็ลักษณะที่ว่ามี แกนกลางเพื่อให้คุณลูกค้าได้ใช้ได้ทนได้นานนะครับนี่แหละครับจุดเด่นของเตาแก๊สที่ของผมร้านตลาดไทยแก๊สได้สั่งทําขึ้นมานะครับเดี๋ยวมาดูไฟกันนะครับมาดูไฟว่าไฟของเรานี่จะสวยขนาดไหนนะครับไฟสวยนี่หมายความว่าออกมาก็เขียวๆนี่ครับเขียวๆอย่างนี้เลยนะครับเขียวๆอย่างนี้นะครับก็เวลา ลงแผ่นกระจายความร้อนนะครับถ้าลงแผ่นกระจายความร้อนอันนี้นี่นนี่ปรับอากาศนะครับถ้าเอาเข้าไปลึกๆเนี่ยมันก็จะเป็นเปลวแดงอย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องออกมานิดนึงให้ออกให้อากาศเข้านะครับไฟก็จะเขียวๆอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็เวลาลงแผ่นกระจายความร้อนนะคุณลูกค้าครับข้อแนะนํานะครับให้เปิดตรงกลางก่อนนะแล้วค่อยลงไปวางลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็ค่อยปรับอากาศกันนะครับไม่งั้นนะครับเดี๋ยววางแผ่นวางเป้า ปิดวางเบ้าแล้วก็เปิดปุ๊บเนบางทีเนี่ยปืนยิงแก๊สเนี่ยไม่ติดไงแก๊สสะสมอยู่ด้านล่างแล้วมันจะปุ๊บนะจะตกกระจายกันนี่ครับไฟจะสวยอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยไฟจะสวยอย่างนี้เลยนะครับคุณลูกค้าชมคลิปนะครับคุณลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับที่ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับเรามาีบริการส่งให้ถึงที่เลยนะครับส่งทางขนส่งเอกชนนะครับก็ประมาณสั่งของประมาณ2-3วันนะครับก็ ก็ส่งได้เลยนะครับก็ส่งได้นะครับโอ,อนเงินปุ๊บนะครับส่งสลิปมาเป็นหลักฐานทางกฎหมายกันนะครับแล้วเราก็จะส่งให้คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่ส่งเราส่งตามที่เราเราได้ทําคลิปว่นี่เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าเราจะผิดรุ่นผิดแบบนะครับคุณลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาที่เบอร์ด้านล่างนะครับช่องทางติดต่อทาง YouTube ทาง Facebook ก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันนะครับอย่าลืมนะครับนึกถึงเตาขนมครก อันนี้ทําหอยครก็ได้นะครับทำขนมไข่ขนมครก,ขน,ครกขนมครกสิงคโป์หอยครกหรือบ้าบินครกก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับก็สนใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับที่ร้านตลาดถ่ายแก๊สน,นะครับขอบพระคุณมากนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ